ว้าวทุกคน map สวยไหมมีต้นซากุระด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราพยายามจะมาเปิด dungeon ให้ครบนะทุกคนนะโดยข้างหน้านะครับเราก็จะเห็นเหมือนประตูบางอย่างนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเปิดแผนที่ให้ดูว่าพี่อยู่ตรงไหนนะทุกคนนะก็คืออยู่ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีเป็นรูปบอสรูปอะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นบอสรายสัปดาห์นะทุกคนนะหรือว่าเป็นบอสรายวันเหรอต้องใช้40เป็นแค่บอสทั่วไปเองเหรอพี่นึกว่าจะเป็นบอสรายสัปดาห์ซะอีกนะทุกคนนะตัวนี้ก็จะได้เป็นผลึกหินนะครับเป็นธาตุหินกับธาตุน้ำแข็งนะครับทุกคนครับ ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ในน้ำเราก็ต้องหาวิธีเปิดมันขึ้นมานะครับทุกคนครับ นี่มันก็จะมีประตูอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะที่มีสายฟ้าอยู่นะครับเราก็จะเข้าไปดูนะทุกคนนะว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ จิ๊บก็ให้ครับพอเข้าไปถึงปุ๊บมันจะพุ่งหนีไปครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราก็ตามมันไปครับนี่ครับเห็นไหมมันไปกลางเกาะนู่นแล้วครับทุกคนครับมันไปกลางเกาะนู่นแล้วครับ เราคอยตามมันไปเลยนะทุกคนนะคอยตามมันไปเลยครับเปิดเรือออกมาครับ มันจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับเจ้า ไฟฟ้านี่แน่นอนครับทุกคนครับเนี่ยปุ๊บเขาให้มันก็จะพุ่งไปตรงนู้นครับทุกคนครับแล้วเราก็ตามมันไปครับทุกคนครับตามมันไปครับ ตามมันไปอย่างรวดเร็วครับทุกคนครับตอนนี้มันไปถึงตรงนู้นแล้วครับทุกคนครับมันมาที่เกาะนี้อีกเกาะหนึ่งละแล้วก็มีซามูไรอยู่เต็มไปหมด นี่มันตรงดิ่งมาตรงนี้ครับแล้วก็จะกลายเป็น หีบสมบัติครับทุกคนครับ เดี๋ยว มาตั้งไกลแค่นี้เหรอ แต่ว่ามันมีสัญลักษณ์ว่าสมรภูมิจักรกลอยู่ครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเราจะถอยมาครับทุกคนครับ จะถอยมา เราจะลองเปิดตรงนี้ดูนะครับทุกคนครับสมรภูมิจักรกลนะครับเรียกไอ้นี่ขึ้นมานะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็บินไปครับทุกคนครับบินขึ้นไปครับทุกคนครับบินขึ้นไปครับบินขึ้นไปเรื่อยๆครับแล้วก็เข้าไปใน กลายเป็น warp ครับทุกคนครับกลายเป็น warp ปุ๊บเข้ามาอ๋อแล้วก็มาใต้บาดาลครับทุกคนครับแล้วก็เจอบอสเลยครับเดี๋ยวเจอบอสเร็วเกินไปครับต้องหาจุด สำรวจก่อนทุกคนต้องหาจุดสำรวจก่อนหรือว่าจะลองตีบอสดูไหมลองตีบอสดูดีกว่าครับทุกคนครับ ศัตรูใหม่นะครับทุกคนครับเป็นบอสเหมือนอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเหมือนหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ประหลาดนะครับทุกคนครับเหมือนหุ่นยนต์ประหลาดครับ
命运
ปังไปเลยครับทุกคนครับหลบครับทุกคนครับหลบไปก่อนครับจังหวะนี้ครับสายฟ้าพิฆาตครับ
倒映水中。给我瞧好了！
นี่แน่นี่แน่ครับทุกคนครับ ตีเข้าไปครับทุกคนครับและตามด้วยพลังของโมนาครับทุกคนครับโมนาตีสายฟ้าเข้าไปครับทุกคนครับโอ้ยมันบิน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 โอ้โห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 
天命既定。
ดีที่เราหลบทันครับทุกคนครับ อะไรของมันเนี่ยอะไรของมันเนี่ย สวนเข้าไปครับทุกคนครับเหมือนจะเอาไม่อยู่ครับ น้ำแข็งไปแล้วกันครับทุกคนครับ แล้วก็ตามด้วย
安了。
น้ำแข็งเข้าไปอีกครับทุกคนครับตีเข้าไปรวมๆรัวๆครับทุกคนครับและจังหวะนี้ครับมันสร้างเกาะครับทุกคนครับมันสร้างเกาะครับนี่อะไรอ่ะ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  มันอะไรอ่ะมันแปลงร่างทุกคนมันแปลงร่างครับทุกคนครับ <laughs> มันปล่อยลูกน้องได้อ๋อมันปล่อยลูกน้องได้
命运的虚影。
ป้าบป้าบครับทุกคนครับต้องตีมันด้วยไหมเนี่ยต้องตีมันนะครับทุกคนครับสงสัยต้องตีตัวนี้ด้วยครับทุกคนครับ โอ้โหแล้วมันแบบแข็งแกร่งมากอ่ะมันแบบแข็งแกร่งมาก นี่มันบอสอะไรเนี่ยมันบอสอะไรเนี่ยมันบอสธรรมดาจริงเหรอเนี่ยทำไมมันโหดอย่างนี้ตีได้ครับทุกคนครับตีสวนเข้าไปครับทุกคนครับกลางโล่ครับทุกคนครับกลางโล่ครับจังหวะนี้ครับ นี่นะสายฟ้ามาแล้วทุกคนสายฟ้ามาแล้ว
山的力量，命定于此。
หมิงติ้วครับหมิงติ้วหยิงซื่อครับทุกคนครับ
水中幻月。
ตีเข้าไปครับทุกคนครับช็อตเข้าไปครับโดนอะไรบ้างก็โดนไปครับทุกคนครับโดนอะไรบ้างก็โดนไปครับทางนู้นมีเหมือนงูครับทุกคนครับทางนู้นมือเหมือนงูครับแต่พี่จะทำลายตัวนี้ก่อนครับ ทำลายแล้วมันร่วงครับทุกคนครับทำลายแล้วมันร่วงเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ครับรีบตีตัวนี้ครับทุกคนครับเหมือนจะตีได้ครับตัวนี้เหมือนจะตีได้
站立吧！
ป้าบเขาให้ครับทุกคนครับทำไมมันไม่เข้าเลย มันเหมือนจะตีได้แต่มันไม่เข้าเลยทุกคน
命运倒映水。
ได้ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ตีเข้าเบามากอ่ะตีเข้าเบามาก ข้าสร้างเกาะขึ้นมาอีกแล้วครับทุกคนครับมันสร้างเกาะขึ้นมาอีกแล้วครับมันเรียกลูกน้องมันกลับมารวมกันแล้วครับทุกคนครับมันเรียกลูกน้องมันกลับมารวมกันละเราต้องตีต่อไปครับ นี่ไม่รู้จุดอ่อนมันนะที่บอกเลยว่าไม่รู้จุดอ่อนมันทำยังไงกันแน่ครับมาดูมันครับโอ้โห
水中幻月，讨厌的命运。
โดนนี่อยู่ในน้ำก็โดนครับทุกคนครับกางโล่ก่อนครับทุกคนครับกางโล่ก่อน เจ็บครับบอกเลยว่าอาจจะมีคนตายเกิดขึ้นครับทุกคนครับอาจจะมีคนตายเกิดขึ้นครับทุกคนครับ
命运在此显现，化作焦糖吧！
จังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับตีด้วยสายฟ้าไปครับ
别想跑！
นี่แน่ครับทุกคนครับ มันบินขึ้นไปอีกแล้วครับทุกคนครับมันบินขึ้นไปอีกแล้วครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับตีเข้าไปครับทุกคนครับตีช็อตไปครับทุกคนครับตีช็อตไปทำไมพลังงานเราไม่เต็มเลยครับทุกคนครับทำไมพลังงานเราไม่เต็มเลยครับทุกคนครับโดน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  หลบครับทุกคนครับหลบครับป้าบป้าบเขาให้ครับทุกคนครับ จิ้มด้วยน้ำแข็งครับทุกคนครับจิ้มด้วยน้ำแข็ง
安了。
แล้วก็ตามด้วยฮิวด้วยครับทุกคนครับตามด้วยฮิวด้วยมันมาอีกแล้วครับทุกคนครับมันสร้างโล่อีกแล้วมันสร้างโล่อีกแล้วคราวนี้มันจะต้องตีตัวไหนครับทุกคนครับคราวนี้จะต้องตีตัวไหนครับตีตัวนี้ครับทุกคนครับคราวนี้ต้องตีตัวนี้ครับ
命运倒映水中。
โดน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 โอ้โหมันสร้างวงพลังงานครับทุกคนครับ ต้องตีตัวที่มีเลือดนะพี่บอกเลยว่าต้องไล่ตีตัวที่มีเลือดก่อนครับแต่ว่ายากมากครับต้องเติมยาแล้วล่ะจังหวะนี้ต้องเติมยาแล้วไอ้ป้อมปืนนั่นก็ยิงเราเหลือเกินครับทุกคนครับ ตุ๊บเขาให้ครับทุกคนครับมันมีพลังป้องกันเหมือนมีพลังป้องกัน
讨厌的命运。
เกือบโดนละเกือบโดนละ หลบครับทุกคนครับหลบแล้วก็กินยาครับทุกคนครับนี่แน่กินยาก่อน มันโหดมันโหดมันโหด กลางโล่เข้าไปครับตีเข้าไปครับทุกคนครับและยังไงครับทุกคนครับและยังไง
命运的虚影，
นี่แน่วางอันนี้ม่านเข้าไปครับทุกคนครับหลบมาด้านนี้ครับป้าบป้าบครับทุกคนครับแช่แข็งผิดอันครับทุกคนครับแช่แข็งผิดอันโอ้โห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 ดูมันมี
别想跑！
ulti ครับทุกคนครับมันมี ulti มันปล่อย ulti ใส่เราครับทุกคนครับเราก็อย่าไปยอมครับทุกคนครับเราก็อย่าไปยอม
天命既定，水中幻月。
ป้าบป้าบเข้าไปครับทุกคนครับนี่แน่ นี่แน่ทุกคนเราก็ฮิวได้เหมือนกันครับทุกคนครับเราก็ฮิวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราฟาดฟาดเข้าไปครับทุกคนครับตัวนี้ครับทุกคนครับตัวนี้เลยครับทุกคนครับจังหวะนี้ครับสายฟ้ามาครับทุกคนครับสายฟ้ามา
审判，给我瞧好了！命运倒映水中。
รูดเลือดมันครับทุกคนครับรูดเลือดมันด้วยพลังงานสายฟ้าครับทุกคนครับสายฟ้าตีแรงกว่านะทุกคนนะพยายามเอาอย่างนี้ดีกว่าครับโอ้โหไม่ทันครับแต่ไม่ถึงตายครับทุกคนครับ แรงดีแต่ไม่ถึงตายครับทุกคนครับจังหวะนี้ตีเอาพลังงานก่อนครับทุกคนครับตีเอาพลังงานก่อนครับจังหวะนี้ครับ
命运再次显现，
วิ่งตี้ไปครับทุกคนวิ่งตี้ไปก่อนครับทุกคนครับ
水中幻月。
มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้วมาแล้วชาร์จป้างเขาให้ฟาดคืนครับทุกคนครับสวยครับ มันต้องโดนทั้งน้ำแข็งโดนทั้งสายฟ้าแบบนี้ครับทุกคนครับโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้วครับทุกคนครับ
安了，
มันมีเสาด้วยนะพยายามหลบด้วยนะเวลาเห็นอะไรแปลกๆนะครับทุกคนครับ
别想跑！
ไม่รู้ว่าคืออะไรครับหลบไว้ก่อนจะดีครับทุกคนครับ กลางโลกกลางโลก กลางโลกและจังหวะนี้ครับทุกคนครับบินขึ้นไปอีกแล้วครับ ง้างไหวไหมล่ะ ไหวอยู่ครับทุกคนครับแตกไปซะ
命运
นี่แน่เรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โหในที่สุดก็จัดการได้นะทุกคนนะ
倒映水中。
เป็นบอสธรรมดาตอนแรกพี่นึกว่าเห็นดูน่ากลัวนึกว่าจะเป็นแบบ world boss อะไรอย่างงี้นะทุกคนนะได้ดอกไม้พลังความชำนาญธาตุพลังชีวิตโถ ขยะครับทุกคนครับเกลือนะเกลือ เมื่อจัดการแล้วเราก็ไปสำรวจก่อนทุกคนเพราะว่าที่นี่มันดูเหมือนมีอะไรครับเหมือนมี dungeon มีอะไรด้วยนะทุกคนนะ เหมือนมี dungeon ด้วยแต่เดินเข้าไม่ได้เดินติด เดี๋ยวมันเดินติดมันมี barrier ป้องกัน พี่พยายามจะไต่ขึ้นมาข้างบนมันก็ติดนะเพดานมันก็มีอะไรไม่รู้มาป้องกันครับทุกคนครับ งั้นเดี๋ยวเราแบบหาทางไปเล่น quest ก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่นะทุกคนนะตรงนี้นี่ไปต่อไม่ได้ครับ